สวัสดีครับทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับพี่น้องทุกคน ครับผม วันนี้วันพ่อครับผมไม่มีงานพี่น้อง วันพ่อหยุดเนาะหยุดกัดสิไป ไหว้พ่อเนาะพี่น้องเนาะ ลงพาพี่น้องลงไปไหว้พ่อไหว้แม่กันเนาะพี่น้องเนาะวันพ่อเฮา5 ธันวามหาราชเนาะ น้องเตรียมโตแล้วเด้ ส่งขาดขาว่านั้นใส่ส่งยังวัยรุ่นเลยพี่น้อง ครับผม เตรียมโตแล้วครับ จะออกเดินทางกัน ครับผม เตรียมตัวออกเดินทางครับผมกับปุ๊ก วันนี้ไป ยายเล็กแล้วก็กับปุ๊กนะครับส่วน พี่ออมสินทีมงานเขาไป เขาเอิ้นอิหยังอะ นักศึกษาฝึกงานนะครับผมเขาไปหางาน ฝึกว่าไปทั้งอบตพุ่นละ ไปกับเพื่อนเพิ่นเนาะ วันนี้ก็จะเดินทางกัน3คนเนาะครับพี่น้องเนาะไปไหว้พ่อก่อนวันพ่อ ลงไปจากนี้จังหน่อยเขาเจ้าแบบ มีแห้งดอก <laughs> ครับผมพี่น้องไปเดินทางครับ นายาวจาก ตรงนี้ นายาวเป็นตลาด ย่อมๆนะครับแต่หมู่บ้านใหญ่มาก หมู่บ้านใหญ่มากเลยนะครับบ้านเป็นพันหลังคานะครับ ชื่อแต่ละซอยนี่จะเป็นชื่อดอกไม้ทั้งหมดเลย คือหมู่บ้านนายาวตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยนะครับ ด่านทหารนายาวครับ จุดเฝ้าระวังช้าง ระวังช้างป่าสัตว์ป่าข้ามถนนนะครับ เป็นวานะ ในที่นี้ มาฮอดแล้วครับพี่น้อง ฮอดบ้านแล้ว เตลิดออกมาสวน ออกมารับผู้เฒ่าเนาะ อยู่กับพ่อกับแม่อยู่ในสวน เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนพี่น้อง เบี้ยมะเขือครับผม ปลูกเป็นแถวเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแถว หกแถว ยาวลงไปเจ็ดแถวเนาะพี่น้อง แถวหนึ่ง ยาวลงไปนี่เป็นมะเขือ มีมะเขือแล้วก็บัก ลูกอิหยังเกาะ ฟักทองเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ ฟักทองเนาะ มะเขือ มาดูสวนข้างๆ ครับ สวนยายข้างเนาะครับ อันนี้เป็นบวบ ติดลูกกันเบิดแล้วนะครับ ลูกยังดกเลยพี่น้อง ลูกเยอะนะ ลูกหลายแล้ว ส่วนนี้เป็นพริกครับผม เป็นพริกเนาะ แถวนี้ อ๋อ มันปลูกแบบผสมกันไปครับ อันนี้เป็นพริก พริกทั้งเบิดเลยนะครับ เป็นต้นขึ้นมาให้เห็นแล้วพี่น้อง บางเที่ยวก่อน บางเที่ยวก่อนยังเป็นเบี้ยน้อยๆ อยู่ ว่ามันสิบ่รอด รอดอยู่พี่น้อง เป็นต้นขึ้นมาแล้ว แข็งแรงแล้ว ได้เก็บหน่วยแน่นอนครับ พริกทั้งเบิดเลยครับ แล้วมาดูผักชีครับผม ผักบุ้ง <laughs> คะน้าก็ใหญ่แล้วเด้อพี่น้อง ใหญ่แล้วครับ มางวดก่อนนี่ยังเป็นเบี้ยอยู่เลย
คืองามดีแท้แม่
เออ กวางตุ้ง อุ้ย งามคักครับ
โอ้ย งามสุดยอดเลยนะ
เอ้ย กำลังมางวดนั้นมันเป็นเบี้ยๆ อยู่เลย ครับ
แม่
สวัสดีครับลูก <laughs> กำลังใส่ปุ๋ยครับผม ปุ๋ยคอกเนาะ ผักก็กำลังงามเลย
ถามมันไงว่าไง เฮ็ดหยังครับเฮ็ดหยังครับก็ถาม
โอ้พี่เชิดพี่เชิดสวัสดีครับไอ้ที่ พี่ชายอุ้มลูกโอ้ สำอางสำใดไอ้พัน เฟี้ยว เพียวตามลมเลย ลมมานี่เซตามลมเลยลมแห้งไปทางใดสัตว์ไปทางนั้น
เดี๋ยวก็ว่ายาง
โอ้นี่ครับ
เดี๋ยวก็ว่ายางโอ้คนเมา
เลื่อยแล้วตัวนี้นะขึ้นแล้วนี่ ขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้ว โอ้ขึ้นงามคัก บัดนี้ก็สิเป็นซุ่มเด้อบัดนี้เนาะ พุ่นน่ะเพิ่นพัดล้อมอ้อมกันไปพุ่นน่ะ <laughs> เออคือ แมนครับ นะครับเด้อสวนเกษตรหนองกระทิงนะครับผมสวนเกษตรโครงการหลวงกันบ่น่ะ นี่แหละนี่แหละ บอก FC ครับผมผ่านไปผ่านมานะครับ FC ของพัน channel เด้อครับเด้อ ผ่านมากอะแวะเข้ามาได้เลยครับบ้านหนองกระทิงเนาะ ตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขต ปักหมุดเลยครับ เกษตรโครงการหลวง หนองกระทิงนะครับ มาหอดมับเลย คัทละบ่ พัชระคชานุรักษ์ โอ้ สื่อโครงการเนาะครับ หลายแปลงแห้ง นี่ถ้าเกิดเลื่อยเต็มๆนี่ก็สิงามคักเด้ครับ ครับ เป็นผักที่เขาเจ้าปลูกนะครับชาวสวนปลูกขึ้นมาแล้วก็สิเต็มเลยนะครับป้าดนี่มัน บวบล้วนๆเลยบ่นี่ โอ้งามครับ หน่วยแก่นี่สงสัยจะเอาไว้เป็น พันธุ์นะครับ เก็บเป็นเมล็ดพันธุ์ นี่ก็เจ้าหนึ่งเด้อครับนี่ แปลงนี้มานี่เจ้าหนึ่ง บางทางนี้ก็ จากกอตะไคร้มานั่นกับแปลงหนึ่งแปลงนู่นก็เป็นของแม่พันธุ์ channel นะครับ แปลงนี้อีกแปลงหนึ่งเนาะครับเนาะ โอ้ได้ถั่วงามคักเนาะครับเนาะ อันนี้เขาเอิ้นหยังนี่ถั่วผู้บ่ อ๋อนี่ถั่วผู้ ออกฝักแล้วตัวครับนั่นน่ะเต็มเลยนั่นน่ะ ออกฝักแล้วครับ ครับ เออแม่ค้าเข้ามาเด้อครับเด้อแม่ค้าเด้อลูกค้าเข้ามาแล้วเด้อครับเด้อ หนองกระทิงนะครับผม นี่กวางตุ้งครับผมกวางตุ้งผักชี โหระพานะครับผักชีลาวเฮาต้นหอม ชาวสวนเฮานะครับชาวสวนเฮาทั้งเบิดเลยนะครับผม เข้ามาได้เลยนะครับผมนี่ถั่วฝักยงฝักยาวนะครับสารพัดผักเลยครับผมครบวงจรอ่ะ คือว่าเข้ามาทีเดียวนี่ ครบทุกอย่างเนาะครับเนาะ ครบทุกอย่างเลย
ตัวพุ่นแตง
เนี่ยนะ
ตัวนี้บวบ
อันนี้บวบเนาะ
ถัดไปแตง
โอ้
เขามาได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างเนาะบ่ผิดหวังเลย
แตงบวบ ถั่ว
ครับผม
ได้ทุกอย่าง มาแต่เขามา
ชาวสวนหนองกระทิงมีความสุขกับขัดกันครับ บางทีล่ะ ใช้ชีวิตอยู่กับสวนล้วนๆเลยครับผมเนี่ย
เอาแตงน้ำแตง
อยู่ฝั่งพุ่นแม่นบ่ครับ
เออ
สวนครับผม
ปลอดสารพิษ
ผักออร์แกนิกทั้งนั้นเลยนะครับผม ดีมากๆเลย โอ้ อันฝั่งนั้นแตงกะของน้าบ่
บ่ของ
โอ้ ครับผม
คนละล็อกคนละล็อกล็อกละสองงานสองงาน
ล็อกละสองงานสองงานเนาะ พี่น้องอ่อนซ่อนบ่นี่ผักทั้งนั้นเลยครับผม
ถั่วฝักยาวหรือว่าแตงหรือถั่วพู
ครับ
มีทุกอย่าง
FC พี่น้องของพัน channel นะครับที่ดูช่องพัน channel อยู่เขามาได้เลยนะครับผม บ้านหนองกระทิงนะครับโครงการหลวงเกษตรโครงการหลวงนะครับ
ของโครงการขององค์พา
โครงการขององค์พาท่านนะครับ เปิดไว้นี่นะครับ เข้ามามองเดียวได้ครบทุกอย่างครับผมแน่นอน ตรงนี้ก็เป็นมะระนะครับปลูกไว้เพื่อให้เลื้อยขึ้นซุ้มนะครับ เริ่มแล้วครับผมเริ่มเลื้อยแล้ว อันนี้คือแตงบ่ครับนี่บัดนี้
แตงกวา
ครับ พี่น้องเอ้ยเข้ามาเลยเด้อครับผมปักหมุดหนองกระทิงเลยครับเกษตรโครงการหลวงครับมีครบทุกอย่าง เฮ็ดดีครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับอันนี้แตงกวาป่ะครับเอ้ย
ซื้อย่างเดียวหรอกกับหลาน
อันนั้น
กำลัง
เออ
เดี๋ยวก็ซื้อ
เดี๋ยวก็ซืนเดี๋ยวก็ซืน เอามาเบิ่งทางนี้นะครับพี่น้อง แตงนะครับผม จ้อลูกกันแล้วบัดนี้เอ้ยเอ้ย จ้อลูกแล้วย่างดกเอ้ย
เช้าเก็บไป30
โอ้เมื่อเช้านี่เก็บไป30กว่าโลแล้ว โอ้ ซ้ำ30นี่บ่ยุบเลยนะครับเนี่ย บ่ยุบเลย <laughs> เพราะว่ามันงามแท้ เข้ามาได้เลยนะครับผมหนองกระทิงนะครับปักหมุดไว้เลยนะครับ FC ของพัน channel นะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับต้องการผักเด้อพี่น้องเด้อ จะเอาไปขายหรือจะเอาไปกินก็แวะมาหม่องเดียวเลยครับครบวงจรนี่ลีครับผมหม่องนี้ เข้ามาเที่ยวก่อน พันบ่ได้เข้ามาถ่ายล็อกของพี่น้องทางในเนาะ เข้ามาเบิ่งตั้งแต่มาซอยผู้เฒ่าเฮ็ดท่อ วางท่อกันซื่อๆ โอ้ย ได้ผักงามคัก หน้าชื่นตาบานบางทีเรา แม่ค้าหน้าชื่นตาบานครับผม ยิ้มแย้มแจ่มใสกันดี <laughs> ครับ นี่เป็นป้ายชื่อโครงการเนาะพี่น้อง ป้ายชื่อโครงการ โครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์ พัชรสุธาคชานุรักษ์ ปี 2566 กิจกรรมการจัดทำแปลงเรียนรู้สำหรับเกษตรกรต้นแบบ ขนาดพื้นที่ 1 ไร่นะครับ โอ้ นี่คือต่อแปลงแม่นบ่ครับนี่ เขา อ๋อ ที่จริงเป็นหนึ่งงานเนาะครับเนาะ ล็อกเพิ่นจัดสรรไว้ให้นะครับผม สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับพี่น้อง ครบวงจรที่คือจังพันว่าเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่แปลงนี่ก็แม่นครับ นี่แม่นเบิดเลยนี่ ครับผม ผักกาด ทางในเป็นผักกาดเนาะพี่น้องเนาะ สวยแท้ เสียงผู้ใดนั่น ฮะ บ่ เดี๋ยวสิเข้าไปหาเด้อครับท่าน โอ้ย งามคักเนาะ ผักเนาะ เสียงเขาเจ้าเลื่อยตัดยูคาบ่เอื้อย ทั้ง งามคัก
ลูกจะกลับบ้าน
กวางตุ้งอิหยังมาใหญ่คักใหญ่แน่แท้บัด
อันนี้มันต้นจันทน์
มื้อนี้ได้ผักกวางตุ้งกลับครับโอ้ต้นหอมนำ โอเคเรียบร้อยแล้วครับสวนผักบ๊ายบายเด้อบัด
เราเอง
ไหวพอแล้วสิกลับบ้านครับผมพี่น้อง
อย่าปั๊บนี่เราเปิดไฟอย่างนั้นแวะไป
อันนี้ก็ไอติมคือกันเลยครับพี่น้องนี่ อันนี้ลูกไส้ของจุ๋มสายล่าครับผม ลูกไส้ของจุ๋มสายล่าหรือลูกไส้ลุงท่าน ฮะเป็นได้เบิดบ่ เป็นได้บ่
โอ้โหด้วยกัน
บ่ฮู้คือกัน แล้วแต่นะ แม่นบ่ เดี๋ยวพ่อลุงสิกลับบ้านเด้อ
ไปโอ้ยผู้ว่า
ฮู้บ่
ทำไมตาเราไปทางนู้นอะ
ตาบ่สามัคคีกัน <laughs>
บ่เอาหลายดอก
สิลาพ่อแก่แม่แก่กลับบ้านนะ ไหวแล้วก็สิกลับบ้าน เอาตังค์ให้พ่อแก่
ได้คืนเยอะค่ะ
เอาตังค์ให้พ่อแก่ไปบ่เท่าใดพ่อแก่ให้คืนมาสองเท่าเลยพี่น้องเอ้ยมาไหววันพ่อพะนะ
เกิน
<laughs>
ไอติมนี่เอาไปปู
เนี่ยผู้เฒ่าเป็นจังซี่ล่ะครับ
อีกแล้วอ่ะ
ไปปูด้านเร็ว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 ปูด้านเร็ว
อันนี้ อ๋อเอาผักไปให้ปู่ยัน
ไปเร็ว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 
อีกแล้วอ่ะ
ไป คนเก่ง
นั่นละบอกยาก
ไปคนเก่ง
ไป
แต่พ่อบ่อยาก
อันนี้คนเก่งเด้อ
ไปเร็วเร็ว
โอ้
ข้าวเดียวไป
กินสดปานกระต่ายเลยว่ะเอาไปถึงปู่ก่อนแหน่กินก่อนเลยวันนี้แม่
ข้าวเดียว
ไปลูกไป พอพันมาได้หยังมากินดอกว่าฉันเด้อ
<laughs> เดี๋ยวปีใหม่ยังกินลูก ปีใหม่ยังกิน
เอาถุงเขามานั่นนะ
แม่พันกะ
ถุงเขามาหนูถุง
แม่อายุเท่าไหร่แล้วนะ
71แล้วเดี๋ยวนี้
71แล้วครับผม
มันหนออายุ
71พ่อล่ะ
ปกติมัน73แล้ว
พ่อ
77แล้ว
77 77 71 อ๋อ
เออคันน้อยหน่อยอายุของแม่73แล้ว
โอ้ขันบ่ย่ออายุเข้ามา
เออ 73 บอกว่า
แม่นี่ 73แล้ว โอ้ยังแข็งแรงอยู่ ดีดีดีเป็นลมโพลมไส้ให้หลานก็หมากรุ่นใหม่ใหญ่กว่าเดิม
ว่าไปลูกบังรถเด้อ
ตัวนอกก็
ลูกมากก็ดีใจดีใจเห็นลูกเห็นหลานก็ได้ด้วย มันก็มีกีรี
ตาหมากที่นี่
ก็หมากมีหอดกระเป๋าเงินได้ดิ
แต้มคู่แต้มปูนแล้วนั่น
ถ้าหมากผู้เฒ่าลืมบ่ได้เด้กระเป๋าตังค์อยู่หั่น
เงินหายไม่เสียดายเท่าหมาก
เออ แม่น บ่เสียดายเขาหมากได้หมากกลางคืนกูก็จะคนไปเอาให้
พี่น้องเบิง
เขาก็รู้กันได้
เอาหน่อไม้ส้มมาต้อนพอหาหกขวดน้อย มันของกลับ <laughs> โอ้ย กลับก่อนเด้อแม่มัน
เป็นไงดี
พ่อ
แม่สวัสดีครับพ่อสวัสดี
พ่อสวัสดีแม่
ไปลูกไป
ครับ
สิมากอะ
โชคดีเด้อ
โทรมาก่อนจะสองมือ
พ่อมาก่อนจะสองสามมื้อแม่สิได้
มันโทรมาก่อน
สิบอก
อยากมาหนูก็มาเลย
เดี๋ยวปีใหม่ลงมาใหม่
ปีใหม่มา อาจจะมาวันที่หนึ่ง
เมื่อเดือนนี้ไป
นี่มันเหลืออีกว่ากี่มือเอง ไปแล้วครับ ลาพอลาแม่แล้ว กลับบ้านแล้วเด้อพี่น้อง กระปุกทีมงานนั่งอยู่ทั้งหลังพูนผู้เดียวบอกให้นั่งหน้ากับบ่นั่ง ลมเย็นดอกว่าเป็นหยังดอก งานกลับแล้วเด้อผู้เฒ่าเด้อ สองปู่ย่าครับผมอยู่กับหลานไอติม ไปแล้วเด้อบ้านนี้ ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกคน ตอนนี้พัน channel ก็กลับมาฮอดบ้านแล้วเด้อครับบ่ได้ไปตั้งแต่ออมสินนะ ออมสินไปไหนนะมื้อนี้บ่ได้ไปก็ไปบ้านพ่อนะ ไปไหนนะลูก
ไปหาที่ฝึกงานครับ
ไปหาที่ฝึกงานครับก็ผู้หญิงได้ครับบ่แม่นผู้ชายได้ครับ ออมสินทีมงาน หาที่ฝึกงานครับ แล้ว
ได้
ได้ด้วยนะครับก็
อบต.
อ๋อจะไปลงที่อบตนะครับเนาะเขาฝึกงานนักศึกษาฝึกงานครับผม เอาหน้าที่พอ ทั้งพ่อทั้งแม่เขาก็ต้อง มีหน้าที่ลุยหาเงินอย่างเดียว <laughs> ครับผมพี่น้อง ว่าบ่สำคัญก็สำคัญนั่นเองเห็นบ่ ครับผม ตอนนี้ก็กลับมาฮอดบ้านฮอดซองแล้วครับ ผมไปไหว้พ่อคือจังอยู่ใน วิดีโอนั่นแหละพี่น้อง นั่นแหละพ่อของพันแม่ของพันก็ยังอยู่เนาะแม่ก็ที่จริงแล้วก็73พ่อ76นะครับผม ก็ยังแข็งแรงอยู่ ครับผมโอเคเฮ็ดงานทวนๆอยู่จังซั่นแหละพี่น้อง ห้ามก็ได้อยู่ตอนนั้นนะครับผมถ้าเกิดหันหลังให้ก็แล้วเลยไปคือเก่าครับผม หลังค่อมๆแฮงก้มลงแฮงไปเร็วครับผม <laughs> แก่ ลูกพาเรียกแม่แก่พ่อแก่ก็เรียกตามกันไปนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ กำลังใจให้ช่องพัน channel ครับผม กับบักสินเด้อ